เสียงหัวเราะในความมืด ณ หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงท่ามกลางความเงียบสงบยามค่ำคืนกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าหวาดหวั่น เสียงหัวเราะเยาะดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างหวาดกลัวไร้ผู้ใดกล้าออกจากบ้าน ตำนานเล่าขานถึง ผีหัวเราะ วิญญาณชั่วร้ายที่สิงสถิตอยู่ในป่าลึก เสียงหัวเราะของมันดังก้องไปทั่ว ยามที่มันปรากฏตัวผู้คนจะพบกับความตายสยดสยอง การเด็กหนุ่มผู้กล้าหาญอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นเขาสงสัยในตำนานผีหัวเราะเขาไม่เชื่อว่าเสียงหัวเราะนั้นมาจากวิญญาณชั่วร้าย คืนหนึ่งการตัดสินใจออกผจญภัยเขาคว้าตะเกียงเจ้าพายุมุ่งหน้าสู่ป่าลึกเสียงหัวเราะดังก้องกังวานนำทางเขา เขาเดินลึกเข้าไปในป่าจนกระทั่งพบกับถ้ำมืดมิด การสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะก้าวเข้าไปในถ้ำเสียงหัวเราะดังใกล้เข้ามาเขารู้สึกถึงความเย็นยะเยือก ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นการต้องเหลตาสู้แสงพบกับเงาดำขนาดใหญ่ยืนอยู่ตรงกลางถ้ำ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เสียงหัวเราะดังก้องการตกตะลึง ข้ามาพิสูจน์ว่าผีหัวเราะไม่มีจริง การตะโกนตอบ เงาดำหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไง ข้าคือผีหัวเราะ การไม่กลัวเขายกตะเกียงเจ้าพายุส่องไปที่เงาดำ แสงสว่างเผยให้เห็นใบหน้าที่น่าสยดสยอง เต็มไปด้วยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม ข้าจะฆ่าเจ้า ผีหัวเราะพุ่งเข้าใส่การวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเสียงหัวเราะดังก้องไล่ตามเขาหนีจนสุดทางมุมตัน จบแล้วเจ้าหนุ่ม ผีหัวเราะหัวเราะอย่างสะใจ การหลับตาปีรอคอยความตายแต่แล้วเสียงหัวเราะก็หยุดลง การค่อยๆลืมตาขึ้นพบว่าผีหัวเราะหายไปแล้วเหลือเพียงความมืดมิด การรีบวิ่งกลับหมู่บ้านเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ผู้คนต่างดีใจที่การปลอดภัยและเริ่มตั้งคำถามกับตำนานผีหัวเราะ ตั้งแต่นั้นมาเสียงหัวเราะในความมืดก็ไม่ปรากฏให้ได้ยินอีกต่อไป แต่ไม่มีใครรู้ว่าผีหัวเราะหายไปไหน หรือมันจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่ การกลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน ผู้คนต่างยกย่องเขาที่กล้าเผชิญหน้ากับผีหัวเราะ แต่การกลับหลอนกับภาพใบหน้าที่น่าสยดสยองของผีหัวเราะ เสียงหัวเราะดังก้องอยู่ในหัวของเขา ยามค่ำคืนมาถึงการจะรู้สึกหวาดกลัวนอนไม่หลับ เขาพยายามลืมเรื่องราวนั้นแต่ยิ่งพยายามลืมมันกลับยิ่งชัดเจน การเริ่มสูญเสียความทรงจำเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเพียงความทรงจำเกี่ยวกับผีหัวเราะ ในที่สุดการก็กลายเป็นคนวิกลจริตหัวเราะเยาะเย้ยไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างหวาดกลัวรู้สึกขนลุกซู่ การกลายเป็นตำนานผีหัวเราะคนใหม่ เสียงหัวเราะของเขาดังก้องไปทั่วหมู่บ้านยามค่ำคืนมาถึง เสียงหัวเราะในความมืด บทต่อไป การวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเสียงหัวเราะของผีหัวเราะดังก้องไล่ตาม เขาหนีจนสุดทางมุมตัน จบแล้วเจ้าหนุ่ม ผีหัวเราะหัวเราะอย่างสะใจ การหลับตาปีรอคอยความตายแต่แล้วเสียงหัวเราะก็หยุดลง การค่อยๆลืมตาขึ้นพบว่าผีหัวเราะหายไปแล้วเหลือเพียงความมืดมิด การรีบวิ่งกลับหมู่บ้านเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ผู้คนต่างดีใจที่การปลอดภัยและเริ่มตั้งคำถามกับตำนานผีหัวเราะ ตั้งแต่นั้นมาเสียงหัวเราะในความมืดก็ไม่ปรากฏให้ได้ยินอีกต่อไป แต่ไม่มีใครรู้ว่าผีหัวเราะหายไปไหน หรือมันจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่ การกลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน ผู้คนต่างยกย่องเขาที่กล้าเผชิญหน้ากับผีหัวเราะ แต่การกลับหลอนกับภาพใบหน้าที่น่าสยดสยองของผีหัวเราะ เสียงหัวเราะดังก้องอยู่ในหัวของเขา ยามค่ำคืนมาถึงการจะรู้สึกหวาดกลัวนอนไม่หลับ เขาพยายามลืมเรื่องราวนั้นแต่ยิ่งพยายามลืมมันกลับยิ่งชัดเจน การเริ่มสูญเสียความทรงจำเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเพียงความทรงจำเกี่ยวกับผีหัวเราะ ในที่สุดการก็กลายเป็นคนวิกลจริตหัวเราะเยาะเย้ยไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างหวาดกลัวรู้สึกขนลุกซู่ การกลายเป็นตำนานผีหัวเราะคนใหม่ เสียงหัวเราะของเขาดังก้องไปทั่วหมู่บ้านยามค่ำคืนมาถึง แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น คืนหนึ่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อ ไทย ได้ยินเสียงหัวเราะในป่าเขาไม่กลัวเหมือนคนอื่นไทยตัดสินใจออกผจญภัยเช่นเดียวกับการ ไทยเดินเข้าไปในป่าลึกจนกระทั่งพบกับถ้ำมืดมิด เขาจุดตะเกียงเจ้าพายุก้าวเข้าไปในถ้ำ ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นไทยต้องเหลตาสู้แสงพบกับเงาดำขนาดใหญ่ยืนอยู่ตรงกลางถ้ำ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เสียงหัวเราะดังก้องไทยไม่ตกตะลึง ข้ามาหยุดเสียงหัวเราะของเจ้า ไทยตะโกนตอบ เงาดำหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไง ข้าคือผีหัวเราะ ไทยไม่กลัวเขาคว้ามีดสั้นที่เตรียมมายกขึ้นเหนือหัว ข้าจะฆ่าเจ้า ผีหัวเราะพุ่งเข้าใส่ไทย ไทยหลบหลีกการโจมตีของผีหัวเราะเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญ ในที่สุดไทยก็แทงมีดเข้าที่อกของผีหัวเราะ แสงสว่างจ้าส่องออกมาจากร่างของผีหัวเราะ เสียงหัวเราะดังก้องกังวานก่อนจะเงียบหายไป ผีหัวเราะหายไปเหลือเพียงความมืดมิดไทยยืนนิ่งหายใจแรง เขารู้ว่าเขาได้กำจัดผีหัวเราะเสียงหัวเราะในความมืดจะไม่มีอีกต่อไป ไทยกลับไปยังหมู่บ้านผู้คนต่างดีใจที่ไทยกำจัดผีหัวเราะได้ ไทยกลายเป็นวีรบุรุษคนใหม่ หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้งเสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่วยามค่ำคืนมาถึงผู้คนต่างนอนหลับอย่างสบายใจ แต่ไทยกลับหลอนกับภาพใบหน้าที่น่าสยดสยองของผีหัวเราะ เสียงหัวเราะดังก้องอยู่ในหัวของเขา ยามค่ำคืนมาถึงไทยจะรู้สึกหวาดกลัวนอนไม่หลับ เสียงหัวเราะในความมืด บทต่อ ไทยกลับมาที่หมู่บ้านหลังปราบผีหัวเราะ ผู้คนต่างยกย่องเขาเป็นวีรบุรุษ แต่ภายในใจของไทยกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ยามค่ำคืนมาถึงเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังก้องอยู่ในหัวของเขา ไทยพยายามนอนหลับแต่มันเป็นไปไม่ได้ภาพใบหน้าที่น่าสยดสยองของผีหัวเราะหลอกหลอนเขา ไทเริ่มสูญเสียความทรงจำเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเพียงความทรงจำเกี่ยวกับผีหัวเราะ ในที่สุดไทก็กลายเป็นคนวิกลจริตหัวเราะเยาะเย้ยไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างหวาดกลัวรู้สึกขนลุกซู่ การกลายเป็นตำนานผีหัวเราะคนใหม่ เสียงหัวเราะของเขาดังก้องไปทั่วหมู่บ้านยามค่ำคืนมาถึง เสียงหัวเราะในความมืด บทต่อ ไทกลายเป็นคนวิกลจริตหัวเราะเยาะเย้ยไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างหวาดกลัวรู้สึกขนลุกซู่ แต่ในใจของไทยังมีความหวังเล็กๆเหลืออยู่เขาต้องการเอาชนะความกลัวต้องการกลับมาเป็นปกติ คืนหนึ่งไทตัดสินใจออกผจญภัยอีกครั้งเขาเดินเข้าไปในป่าลึกมุ่งหน้าสู่ถ้ำที่เคยพบกับผีหัวเราะ ไทจุดตะเกียงเจ้าพายุก้าวเข้าไปในถ้ำเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่ว เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เสียงหัวเราะดังก้องไทไม่ตกตะลึง ข้ามาเอาชนะเจ้า ไทตะโกนตอบ เงาดำขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไง ข้าคือผีหัวเราะ ไทไม่กลัวเขาคว้ามีดสั้นที่เตรียมมายกขึ้นเหนือหัว ข้าจะฆ่าเจ้า ผีหัวเราะพุ่งเข้าใส่ไท ไทหลบหลีกการโจมตีของผีหัวเราะเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญ ข้าจะไม่กลัวเจ้าอีกต่อไป ไทตะโกน ไทแทงมีดเข้าที่อกของผีหัวเราะแสงสว่างจ้าส่องออกมาจากร่างของผีหัวเราะ เสียงหัวเราะดังก้องกังวานก่อนจะเงียบหายไป ผีหัวเราะหายไปเหลือเพียงความมืดมิดไทยืนนิ่งหายใจแรง เขารู้ว่าเขาเอาชนะผีหัวเราะได้ เสียงหัวเราะในความมืดจะไม่มีอีกต่อไป ไทกลับไปยังหมู่บ้านผู้คนต่างดีใจที่ไทเอาชนะผีหัวเราะได้ ไทกลายเป็นวีรบุรุษอีกครั้ง หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้งเสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่วยามค่ำคืนมาถึงผู้คนต่างนอนหลับอย่างสบายใจ ไทเอาชนะความกลัวและกลับมาเป็นปกติ ผีหัวเราะถูกกำจัดเสียงหัวเราะในความมืดหายไป หมู่บ้านแห่งนี้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ถ้ำลึกลับ ณ หมู่บ้านเล็กๆบนเชิงเขาผู้คนเล่าขานตำนานเกี่ยวกับถ้ำลึกลับ ปากถ้ำมืดมิดอากาศเย็นเยือกภายในไม่มีใครเคยกล้าเข้าไปลึกๆว่ากันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย วันหนึ่งเด็กหนุ่มชื่อโตน เกิดความอยากรู้อยากเห็นชวนเพื่อนๆไปผจญภัยในถ้ำลึกลับแม้จะกลัวแต่ความตื่นเต้นเอาชนะความหวาดหวั่น พวกเขาจุดไฟฉายมุดเข้าไปในความมืด ยิ่งเข้าไปลึกขึ้นอากาศยิ่งอึดอัดกลิ่นเหม็นสาบโชยมาแตะจมูกเสียงน้ำหยดดังก้องผนังถ้ำเต็มไปด้วยภาพวาดโบราณที่น่ากลัว โตนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจอยากจะกลับแต่เพื่อนๆของเขากลับสนุกกับการค้นหา ทันใดนั้นไฟฉายของโตนดับลงเหลือเพียงความมืดมิดเพื่อนๆของเขาอยู่ที่ไหนโตนตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบได้ยินเพียงเสียงหัวเราะเยาะดังก้องถ้ำโตนกลัวแทบสิ้นสติวิ่งหนีสุดแรงเกิด เมื่อออกมาจากถ้ำโตนพบว่าเพื่อนๆของเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่าวิญญาณร้ายในถ้ำลึกลับเอาตัวเพื่อนๆของโตนไปโตนเสียใจและรู้สึกผิดคิดว่าตัวเองเป็นสาเหตุ หลายวันต่อมาโตนตัดสินใจกลับไปที่ถ้ำอีกครั้ง มุ่งมั่นที่จะเอาเพื่อนๆของเขากลับมาเขาเตรียมไฟฉายแบตเตอรี่สำรองและอาหารน้ำดื่ม เมื่อเข้าไปในถ้ำโตนรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างราวกับว่ามีสายตาจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เขาเดินตามเสียงหัวเราะเยาะลึกเข้าไปเรื่อยๆ ในที่สุดโตนก็พบเพื่อนๆของเขากำลังถูกโซ่ตรวนไว้กับหิน พวกเขาร้องไห้ขอความช่วยเหลือโตนพยายามช่วยเพื่อนๆแต่ทันใดนั้นพื้นถ้ำก็สั่นสะเทือนหินขนาดใหญ่ร่วงลงมาปิดทางออก โตนสิ้นหวังร้องไห้ด้วยความเสียใจคิดว่าตัวเองและเพื่อนๆคงต้องตายแน่ๆแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นแสงสว่างจ้าสาดส่องลงมาจากเพดานถ้ำหินก้อนใหญ่กลิ้งออกไปเผยให้เห็นทางออก โตนรีบพาเพื่อนๆหนีออกมาจากถ้ำพวกเขากลับมาหมู่บ้านอย่างปลอดภัยชาวบ้านดีใจที่ได้เห็นพวกเขากลับมาและตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปในถ้ำลึกลับอีกต่อไป เรื่องราวของโตนกลายเป็นตำนานเล่าขานสอนให้รู้ว่าความโลภและความอยากรู้อยากเห็นอาจนำมาซึ่งอันตราย ความน่ากลัวของถ้ำต่อหลังจากรอดชีวิตจากถ้ำลึกลับโตนและเพื่อนๆพยายามลืมเลือนเรื่องราวอันน่าสยดสยองแต่ยิ่งเวลาผ่านไปภาพเหตุการณ์ต่างๆกลับหลอนหลอกพวกเขาโตนฝันร้ายบ่อยครั้งเห็นภาพเพื่อนๆของเขาถูกทรมานโดยวิญญาณร้าย เพื่อนๆของโตนก็มีอาการคล้ายๆกันบางคนป่วยหนักบางคนเสียสติโตนรู้สึกเป็นกังวลกลัวว่าจะเป็นบ้าไปด้วย ในที่สุดโตนตัดสินใจกลับไปที่ถ้ำอีกครั้งเขาคิดว่าวิญญาณร้ายในถ้ำอาจเป็นสาเหตุของทุกสิ่งเขาต้องหาทางหยุดยั้งมัน โตนเตรียมตัวอย่างรอบคอบศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาณร้ายหาวิธีปราบมันเขาพกเครื่องรางของขลังยาแก้พิษและอาวุธต่างๆมากมาย เมื่อเข้าไปในถ้ำโตนรู้สึกถึงพลังงานที่ชั่วร้ายมากขึ้นอากาศเย็นเยือกจนแทบหายใจไม่ออกเสียงหัวเราะเยาะดังก้องกังวานโตนเดินตามเสียงนั้นมุ่งหน้าไปยังใจกลางถ้ำในที่สุดโตนก็พบวิญญาณร้ายมันเป็นปีศาจร้ายขนาดใหญ่มีตาสีแดงก่ำเขี้ยวแหลมคมกลิ่นเหม็นคละคลุ้งโตนต่อสู้กับมันอย่างสุดชีวิต การต่อสู้ดุเดือดโตนใช้ทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะปีศาจร้ายในที่สุดโตนก็สามารถปราบมันลงได้วิญญาณร้ายส่งเสียงร้องโหยหวนก่อนจะสลายตัวไป ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าสาดส่องลงมาจากเพดานถ้ำหินก้อนใหญ่กลิ้งออกไปเผยให้เห็นทางออกโตนรีบวิ่งหนีออกมาจากถ้ำเมื่อออกมาจากถ้ำโตนพบว่าเพื่อนๆของเขากลับมาเป็นปกติราวกับว่าถูกปลดปล่อยจากคำสาปโตนและเพื่อนๆดีใจที่รอดชีวิตจากถ้ำลึกลับ หลังจากเหตุการณ์นั้นโตนและเพื่อนๆตัดสินใจปิดปากเรื่องราวทั้งหมดพวกเขาไม่อยากให้ใครรู้ถึงความน่ากลัวของถ้ำลึกลับ ถ้ำลึกลับยังคงเป็นปริศนาไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกต่อไปแต่บางคนก็เชื่อกันว่าวิญญาณร้ายยังคงสิงสถิตอยู่ภายในรอคอยเหยื่อรายต่อไป ความน่ากลัวของถ้ำต่อแม้จะรอดชีวิตจากถ้ำลึกลับแต่โทนและเพื่อนๆยังคงถูกหลอกหลอนด้วยความทรงจำอันเลวร้ายเพื่อนบางคนป่วยหนักบางคนเสียสติโตนพยายามหาวิธีช่วยเหลือพวกเขาแต่ก็ไร้ผล ในที่สุดโตนตัดสินใจกลับไปที่ถ้ำอีกครั้ง เขาคิดว่าวิญญาณร้ายในถ้ำอาจเป็นสาเหตุของทุกสิ่ง เขาต้องหาทางหยุดยั้งมัน ครั้งนี้โตนเตรียมตัวอย่างรอบคอบศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาณร้าย หาวิธีปราบมันเขาพบเครื่องรางของขลังยาแก้พิษและอาวุธต่างๆมากมาย เมื่อเข้าไปในถ้ำโตนรู้สึกถึงพลังงานที่ชั่วร้ายมากขึ้น อากาศเย็นเยือกจนแทบหายใจไม่ออก เสียงหัวเราะเยาะดังก้องกังวาน โตนเดินตามเสียงนั้นมุ่งหน้าไปยังใจกลางถ้ำ ในที่สุด โตนก็พบวิญญาณร้ายมันเป็นปีศาจร้ายขนาดใหญ่มีตาสีแดงก่ำเขี้ยวแหลมคมกลิ่นเหม็นคละคลุ้งโตนต่อสู้กับมันอย่างสุดชีวิต การต่อสู้ดุเดือดโตนใช้ทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะปีศาจร้าย ในที่สุดโตนก็สามารถปราบมันลงได้วิญญาณร้ายส่งเสียงร้องโหยหวนก่อนจะสลายตัวไป ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าสาดส่องลงมาจากเพดานถ้ำ หินก้อนใหญ่กลิ้งออกไปเผยให้เห็นทางออก โตนรีบวิ่งหนีออกมาจากถ้ำ เมื่อออกมาจากถ้ำโตนพบว่าเพื่อนๆของเขากลับมาเป็นปกติราวกับว่าถูกปลดปล่อยจากคำสาปโตนและเพื่อนๆดีใจที่รอดชีวิตจากถ้ำลึกลับ หลังจากเหตุการณ์นั้นโตนและเพื่อนๆตัดสินใจปิดปากเรื่องราวทั้งหมด พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้ถึงความน่ากลัวของถ้ำลึกลับ ถ้ำลึกลับยังคงเป็นปริศนาไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกต่อไปแต่บางคนก็เชื่อกันว่าวิญญาณร้ายยังคงสิงสถิตอยู่ภายใน รอคอยเหยื่อรายต่อไปอีกเช่นเคย แดนสนธยา ตำนานบ้านผีสิง ในเขตชานเมืองอันเงียบสงัดมีบ้านเก่าหลังหนึ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด ผู้คนเล่าขานกันว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านผีสิง เต็มไปด้วยวิญญาณร้ายที่รอคอยเหยื่อผู้โชคร้าย บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่ง แต่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นครอบครัวทั้งหมดถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ไม่มีใครทราบสาเหตุขององค์การฆาตกรรม วิญญาณของพวกเขาจึงยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน รอคอยการแก้แค้น ในค่ำคืนหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งตัดสินใจท้าทายความกลัว บุกเข้าไปในบ้านผีสิงหลังนี้พวกเขาหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้ว่าอันตรายกำลังรอคอยอยู่ ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับลงบรรยากาศภายในบ้านก็เปลี่ยนไปเสียงลมหายใจเย็นเยือกดังก้องไปทั่ว วัยรุ่นเริ่มรู้สึกกลัวพวกเขาพยายามหาทางออกจากบ้านแต่ประตูด้านหลังถูกปิดตาย ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากชั้นบน วัยรุ่นคนหนึ่งตัดสินใจขึ้นไปดู แต่แล้วเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งวัยรุ่นอีกคนก็หายตัวไป วัยรุ่นที่เหลือต่างหวาดกลัวพวกเขาพยายามหาทางหนีตายแต่ทุกทางถูกปิดตายพวกเขาถูกขังอยู่ในบ้านผีสิงกับวิญญาณร้าย ทีละคนทีละคนวัยรุ่นก็ถูกวิญญาณร้ายฆ่าตายในที่สุดเหลือเพียงวัยรุ่นหญิงคนเดียว เธอซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้หลังคา หวาดกลัวจนตัวสั่นเทา เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนเวียนอยู่รอบๆห้องเธอรู้ว่าวิญญาณร้ายกำลังตามมาหาเธอ เธอภาวนาขอพรให้รอดชีวิต ทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดออกชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตูเขาเป็นยามเก่าของบ้านหลังนี้ชายชรายื่นมือมาหาเธอ เธอตัดสินใจคว้ามือชายชราไว้ชายชราพาเธอไปยังทางลับที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาหนีออกจากบ้านผีสิงได้สำเร็จ วัยรุ่นหญิงรอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่เธอไม่มีวันลืมความน่ากลัวที่เธอเคยเผชิญ เธอเล่าเรื่องราวของเธอให้ทุกคนฟัง เรื่องราวของบ้านผีสิงในแดนสนธยา ยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน วัยรุ่นหญิงที่รอดชีวิตจากบ้านผีสิงในแดนสนธยา ตัดสินใจเก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้เป็นความลับ เธอไม่อยากให้ใครรู้ว่าเธอเคยเผชิญกับอะไรที่นั่น เธอพยายามใช้ชีวิตตามปกติแต่ความทรงจำอันเลวร้ายยังคงหลอกหลอนเธออยู่เสมอ ทุกครั้งที่เธอหลับเธอจะฝันร้ายถึงวิญญาณร้ายในบ้านผีสิง เธอเริ่มมีอาการทางจิตประสาทหลอนหวาดกลัว วันหนึ่งเธอตัดสินใจกลับไปที่บ้านผีสิงอีกครั้ง เธอต้องการเผชิญหน้ากับความกลัวของเธอ เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากอดีต เธอไปถึงบ้านผีสิงตอนค่ำคืนบรรยากาศภายในบ้านยังคงมืดมิดและน่ากลัว เธอเดินเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆหัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความกลัว ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยเสียงกรีดร้องของวิญญาณร้าย เธอรู้ว่าวิญญาณร้ายกำลังรอคอยเธออยู่ เธอเดินขึ้นไปชั้นบนมุ่งหน้าไปยังห้องที่เธอเคยเห็นวิญญาณร้าย เมื่อเธอเปิดประตูห้องเธอก็พบกับวิญญาณร้ายของครอบครัวที่ถูกฆ่าตาย วิญญาณร้ายโจมตีเธอด้วยความโกรธแค้น เธอต่อสู้กับพวกมันอย่างสุดชีวิต เธอรู้ว่านี่คือโอกาสเดียวของเธอที่จะปลดปล่อยตัวเองจากพวกมัน ในที่สุดด้วยความกล้าหาญของเธอเธอเอาชนะวิญญาณร้ายได้วิญญาณร้ายทั้งหมดสลายตัวไปเหลือเพียงความเงียบสงบปกคลุมบ้านผีสิง วัยรุ่นหญิงรู้สึกโล่งใจเธอรู้ว่าเธอได้ปลดปล่อยตัวเองจากอดีตแล้ว เธอสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข บ้านผีสิงในแดนสนธยายังคงเป็นที่เล่าขานต่อกันมาแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มันอีกต่อไป เพราะทุกคนรู้ว่าที่นั่นมีวิญญาณร้ายที่รอคอยเหยื่อผู้โชคร้ายอยู่ แดนสนธยา บทสรุป หลังจากเหตุการณ์ที่บ้านผีสิงวัยรุ่นหญิงเก็บความลับทั้งหมดไว้คนเดียว เธอไม่เคยเล่าให้ใครฟังแม้แต่เพื่อนสนิท เธอพยายามใช้ชีวิตตามปกติแต่บาดแผลทางใจยังคงหลอกหลอนเธออยู่เสมอ ฝันร้ายเกี่ยวกับวิญญาณร้ายและเสียงกรีดร้องยังคงตามมาหลอกหลอนเธออยู่บ่อยๆ วันหนึ่งเธอตัดสินใจไปพบจิตแพทย์เพื่อขอความช่วยเหลือ จิตแพทย์วินิจฉัยว่าเธอเป็นโรค PTSD จากเหตุการณ์ที่บ้านผีสิง เธอได้รับการรักษาด้วยวิธีการบำบัดทางจิต เริ่มต้นเผชิญหน้ากับความทรงจำอันเลวร้าย ค่อยๆ ปลดปล่อยตัวเองจากอดีต หลายปีต่อมาเธอกลายเป็นนักจิตวิทยาช่วยเหลือผู้คนที่ประสบกับเหตุการณ์ทราอูมาติสเมเธอใช้ประสบการณ์ของตัวเองเพื่อเยียวยาผู้อื่น เธอกลับไปที่บ้านผีสิงอีกครั้งแต่คราวนี้เพื่อเผชิญหน้ากับความกลัวของเธออย่างแท้จริง เธอยืนอยู่หน้าบ้านมองดูบ้านเก่าหลังนั้นด้วยความสงบ เธอรู้ว่าวิญญาณร้ายไม่มีอยู่จริง สิ่งที่เธอเคยเผชิญคือผลพวงจากความเครียดและความกลัว เธอเอาชนะมันได้แล้ว เธอยิ้มอย่างมีความสุขบ้านผีสิงในแดนสนธยาเคยเป็นสถานที่ที่มืดมิดและน่ากลัว แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการเอาชนะ เธอรู้ว่าเธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เธอคือผู้ชนะ